ดร.ณัฐชยา เม็นไธสง ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในฐานะผู้แทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดงานสัมมนาทางวิชาการ การปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ระดับห้องเรียน การประเมินผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะการคิดสู่การพัฒนานวัตกรรม เพื่อนำเสนอนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน เผยแพร่สู่สาธารณชน จากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสพฐ.ระดับมัธยมศึกษา สร้างต้นแบบในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานมีกิจกรรมการประกวดนวัตกรรมและตัดสินรางวัลผลงานนวัตกรรมดีเด่น จากนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ การแสดงการสร้างสรรค์นวัตกรรมนักเรียน กิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะการคิดสู่การพัฒนานวัตกรรม และสรุปกิจกรรมสัมมนาวิชาการสู่ฐานการเรียนรู้